นอนเนาะมันไม่มีเต้าอีกเต้าหนึ่งเราก็จะนวดแบบเป็นปีกผีเสื้อนะคะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นท่าที่1นะคะเป็นท่าผีเสื้อก็คือใช้ตัวปลายนิ้วนะคะทั้ง4ในการนวดนะคะแล้วก็ท่าที่2จะเป็นท่า
ค่ะ หมุน
อะไรคะ
หมุนวนปลายนิ้ว
ท่าหมุนวนตัวเนี้ยก็คือ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเต้านมเขาใช่ไหมคะแล้วก็ใช้มือหนึ่งประคองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หมุนวนเป็นก้นหอยนะคะ
ค่ะ
หมุนไปเรื่อยๆ 5-10 รอบเลยนะคะพวกเนี้ยตรงเนี้ยก็คือตัวที่มันเป็นก้อนแป้งที่เป็นแข็งๆบางทีนะมันก็จะแตกไปด้วยนะคะตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวน้ำนมไหลได้ดีขึ้นนะคะหมุนวนรอบเต้าเลยทำทั้งสองข้างนะคะ
แล้ว เออ ค่ะ
แล้วก็ท่าที่ 3 จะเป็นประกายเพชรนะคะตัวเนี้ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวลานนมปุ๊บลงไป
แล้วก็เป็นท่าประกายเพชร อ่า
ทำรอบ เต้าเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นประกายออกไปนะคะเป็นท่านวดทั้งสองเต้านะคะประมาณ
อ่า
5-10 รอบนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาตัวท่าที่ 4
ท่ากระตุ้นท่อน้ำนม
ใช่ค่ะเราจะใช้นิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้นะคะในการกวาดนะคะตัวเนี้ย
อื
พอมาท่าที่5ใช่ไหมคะ
ม ถ้าเปิดท่อน้ำนม ก็จะใช้3 นิ้ว วางอยู่หลัง
เขาบอกว่าอะไรใช้3นิ้วมือข้างขวาวางทาบเหนือลานนม ตัว มือข้างขวาวางทาบเหนือลานนมแล้วก็แล้วใช้3นิ้วมือข้างซ้ายวางทาบต่อจากนิ้วสุดท้ายแล้วก็จะใช้ตำแหน่งวางแล้วจะกดหมุนวนเหมือนกันนะคะ
อืม
ตัวนี้เราหมุนมาฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็
อืม
ตรงเนี้ยมันจะกด
อ๋อ
นะคะ
แล้วก็พร้อมบีบน้ำนมข้อ6.1ประคอง
ใช่ ใช่มือหนึ่งประคองใช่ไหมคะ ตัวเนี้ย จะเป็น
บีบ
เอ้ยไม่ใช่เนี่ย
ท่านี้
จะเป็นท่านี้
อ่า
นะคะหมุนวน แต่จะใช้นิ้วชี้นะคะเป็นตัวหมุน
ค่ะ
แล้วก็ 6.2 ก็จะบีบ คล้ายๆกันกับท่าประกายเพชรอันนี้จะบีบจากบนลงล่างบีบ
เข้า
ใช่ตัวนี้น้ำนมก็จะพุ่ง
เนาะ อ๋อ
แล้วก็จะเป็น 6.3 นะคะจะเป็น ตัวใช้นิ้วชี้นะคะ
ค่ะ
ไล่เข้ามา ตัวนี้
ถึงแค่ราวนม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้น้ำนมก็จะพุ่งเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็
ถ้าสุด
ตัว 6.4 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัว มือที่อยู่ไกลใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเขานอนเนาะเราก็ประคองก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ เหมือน บีบกระตุ้น แล้วน้ำนมก็จะไหลแล้วก็จะเห็นว่า ตัวท่อน้ำนมน่ะน้ำนมมันออกมามันจะซึมออกมาเลยนะคะตรงนี้
อ๋อค่ะ
ก็จะเห็นว่า ผลผลิต